ก็วิดีโอนี้นะ ผมจะมาสอนนะครับ สมัครแอปของ Exchange Bybit นะ ซึ่งผมก็สมัครครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ก็เรามาเริ่มพร้อมกันเลยนะครับ คือผมไม่เคยสมัครมาก่อนนะ เพราะฉะนั้นมาเริ่มพร้อมกันเลยนะครับ ก็เปิดแอปเข้ามานะครับ ก็จะมีปุ่มให้ลงทะเบียนนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นเนาะใส่อีเมลแล้วก็รหัสผ่าน แต่ทำไมรหัสผ่านให้สร้างแค่อันเดียววะ มาดูมือถือสิ โอเคเหมือนกันนะครับ ผมใช้เป็นอีเมลแล้วกันเนาะ โอเคนะครับ เมื่อเราใส่ข้อมูลครบหมดแล้วก็ให้กดมันกดติ๊กอยู่แล้วนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดมีรหัสผู้แนะนำก็ให้ใส่เข้าไปนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะใส่รหัสผมก็ได้นะครับ ก็ใส่เข้าไป เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอแล้วกันนะครับ เผื่อใครอยากสมัครใต้รหัสผมนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้รหัสเหมือนกันนะครับ รหัสผู้แนะนำเนี่ยผมก็ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีก็กดผ่านไปได้ครับ แต่ใครอยากจะใส่ก็ได้เหมือนกันครับ กดดำเนินการต่อไปเลยนะครับ คุณเป็นผู้มีถิ่นที่อยู่หรือสัญชาติของประเทศหรือภูมิภาคต่อไปนี้หรือไม่นะครับ ก็โอเคนะครับ เราไม่ได้อยู่ ก็กดไม่ไปนะครับ จากนั้นก็จิ๊กซอว์โอเคนะครับ ก็ส่งรหัสไปที่อีเมล เราก็ไปดูหน่อยนี้ โอเคก็มาแล้วนะ 831470 ตรงนี้เขาจะบอกว่าเหลือเพียงเติมเงินในบัญชีของคุณ ผมลองเป็นนักเทรดมือใหม่ก่อนแล้วกันนะ เกี่ยวกับตรงนี้ผมยังไม่เปิดใช้ก่อนดีกว่า ก็ดูเหมือนจะเสร็จแล้วนะ โอเคนะครับ เหมือนจะสมัครเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อันดับต่อไปเราก็มายืนยันตัวตนนะ กดเข้าไปนะครับ มีระดับที่1 ระดับที่2นะ โอเค ถ่ายรูปบัตรประชาชน เซลฟี่นะครับ ก็กดไปเลยนะครับ Thailand Thailand นะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เขาก็จะบอกรายละเอียดเนาะ เป็นบัตรประชาชนด้านหน้านะครับ ต้องการที่จะเข้าถึงกล้อง ปึ๊บ กดดำเนินการต่อ ซึ่งในที่นี้ผมจะใช้เป็น หนังสือเดินทางแล้วกัน เพราะว่าบัตรประชาชนผมมัน ค่อนข้างที่จะ บัตรประชาชนผมมันค่อนข้างที่จะเลือนลางแล้วนะครับ ซึ่งผมเคยสมัครไม่ผ่านหลายรอบแล้ว ของ Exchange อื่นนะ ก็เรียบร้อยนะครับ ผมส่งเอกสารไปแล้ว เขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ 2 นาทีนะ จากนั้นผมก็กดปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็ผมจะมาใส่ เบอร์มือถือนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาใส่เบอร์มือถือนะครับ เมื่อกี้ผมกดเข้ามา แล้วก็มันค้างนะครับ กดอะไรไม่ได้เลยนะครับ กว่าอีเมลจะมาก็นานด้วยนะ เนี่ยใส่ไปใหม่แล้วยังไม่มาเลยครับเนี่ย 521623 แล้วก็ใส่เบอร์มือถือไปเลยนะครับ ตรงนี้เปลี่ยนด้วยนะครับ Thailand นะครับ ปุ๊บ เรียบร้อยครับ ก็ทีนี้เราก็แค่รอตรวจสอบอย่างเดียวนะครับ เมื่อกี้ผมได้แอดเบอร์โทรศัพท์เข้าไปแล้วนะครับ ก็ต้องรอนะครับ เขาบอก 2 นาที แต่ว่านี่ก็ผ่านมาหลายนาทีแล้วก็ยังไม่มานะครับ ก็อาจจะต้องรอไปก่อนนะครับ ก็วิธีการสมัครก็มีแค่นี้ครับ ง่ายๆนะครับ ง่าย ง่ายมากๆนะครับ ก็ขอบคุณครับ